สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้และงานบอนไซทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมา เขียงตอไกล นะครับเป็นตอสุดท้ายคุณมดให้มา5ตอกับมะขามอีก2ตอนะครับ มาซ้อมมือมาสร้างงานไปด้วยกันว่าอย่างนั้นนะครับผมก็ได้มานะสมนาคุณมานะฮะเราไปเรียนรู้งานบอนไซจากคุณมดแล้วเราก็มาสร้าง นะครับทดลองลงมือทำด้วยตัวของเรานะฮะ ในขณะเดียวกันก็ตอนกิ่งเล็กแล้วก็จัดรากนะครับ เราก็ทำนะทุกเทคนิควิธีการที่เราไปศึกษามาเรียนมานะครับ มาดูตอนนี้นะครับตอนนี้ผม คัดกิ่งนะครับคัดกิ่งแล้วก็ มาเขียงนะเขียงเผื่อก่อนนะฮะยังไม่เขียงกิ่ง นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ วันนี้นะครับผมจะมาคัดกิ่ง ต้นไกลต้นนี้นะฮะยอดแดงสวยเลย นะครับเดี๋ยวยังไม่ได้ดูต้นนะพุ่มใหญ่มากผมก็ ปล่อยไว้นะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นจะพาไปดู ตอที่ทำไว้นะครับ ตั้งแต่คราวที่แล้วนะครับมาดู นะครับอันนี้ตอใหญ่มากนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนี่ โอ้โหนะ แล้วก็ นะประมาณสัก 6-8 นิ้ว นะครับผมคัดกิ่งไว้แล้วกำลังโตเลยกิ่งหนึ่งนะครับอันนี้ตั้งยอด นะฮะก็ ดูนะครับผมเขียงเผื่ออยู่ นะครับขนาดนี้ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเก็บกิ่งอย่างไร นะครับนี่ตอที่หนึ่งนะฮะ อีกตอครับตอนนี้ก็ ตัวเตี้ยลงมาหน่อยนะฮะรากก็สวยอยู่ นะครับคัดแยกกิ่งไว้แล้วนะครับอีกตอหนึ่งครับ เนี่ยตอนนี้ก็กำลังแตกนะดูก่อนว่าตรงจุดไหม อันนี้ไม่ตรงเท่าไหร่ครับ ไม่ตรงก็อาจจะอลุ่มอล่วยได้อยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกตอนหนึ่งครับ ตอนนี้ก็สวยอยู่ครับสวยอยู่ นะอันนี้หนึ่งไปเลย นะสอง แล้วอาจจะตั้งยอดนี่นะฮะ เพราะว่าไม้ออกมาในลักษณะนี้ก็คงจะพอได้อยู่ นะครับเดี๋ยว รอติดตามต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำในเรื่องของพื้นที่ก่อนนะอันนี้เป็นพื้นปูนหน้าบ้านเนี่ยในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็ปลูก นะครับเอาวงล้อนะครับเอาวงยางเนี่ย วางเลย มันก็เหมือนกระถางขนาดใหญ่ครับเนี่ยฮะ ขนาดกระถางขนาดใหญ่แล้วก็ เอาวัสดุปลูกใส่ก็ระบายออก นะครับ ก็งามดีอยู่นะดูแล้วกันนะครับดูตึมเลย นะครับเดี๋ยวมาคัดกิ่งกัน ผมวางหน้าไม้ไว้แล้วนะครับในตั้งแต่ตอนปลูกนะเพราะฉะนั้นเราจะมาดู นะมาตัดข้างๆก่อนกันแล้วกัน นะถ้ากิ่งไม่ได้ก็คงจะต้อง แก้ไข ดูก่อนผมเอาข้างๆออกก่อนที่ไม่เอาแน่นอนเอาละครับคัดโป่งขึ้นมาหน่อยน่าจะโอเค อันนี้เอาออกนะครับ ผมต้องการเล่นกิ่งนี้ กิ่งนี้ใหญ่ไปแล้วก็อยู่ไม่ตรงจุดเท่าไหร่ครับ ต้องการให้อยู่ตรงกันข้ามแบบนี้เลยนะครับตรงมุมนี้ได้เลยเป๊ะเลยครับ ออกข้างอยู่ อันนี้เอาออกเลยครับโอ้โหใหญ่มากเลย เนี่ยฮะถ้าเราคัดกิ่งช้า แล้วก็ กิ่งใหญ่แล้วบิดไม่ได้นะครับ ต้องบิดตั้งแต่เล็กๆนะครับอย่างที่ ผมดูบอนไซบ้านมดทำนะครับเขาสร้างไม้ เดี๋ยวไม้ก็โตเองนะไม่ต้องห่วง แต่ถ้าไม้เกินเนี่ยไม้โตเกินเนี่ยมันจะบวม เนี่ยฮะเสร็จแล้วผมจะเลื่อยนี่ครับ ดึงกิ่งสามหลัง นะครับ กิ่งสองกิ่งไหนดี กิ่งสองกิ่งนี้ กิ่งสองขึ้นซับหน้า ซับหลังกิ่งนี้ได้ครับ ครับรากได้ไหม รากก็ได้อยู่ครับเนี่ยกำลังออกมา เนี่ยครับโอ้โหนี่รากฝอย พอดีผมทดใหญ่เลยครับทดตรงนี้เพื่อที่จะให้เป็น สะโพกเนี่ยครับเดี๋ยวผมทดรอบเลย เนี่ยรากใหม่ พอตรงนี้ก็จะเป็นสะโพกนะครับ สะโพกของไม้ นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งละ นะตัดนี่ นะตัดนี่อีกนะเขียงนี่ เขียงจริงนะครับทีนี้เขียงเผื่อนิดเดียว เขียงเผื่อนิดเดียวครับเพื่อให้เขาเจริญเติบโต ผมแนะนำอย่างนี้กันแล้วกันนะครับเลื่อยที่จะมาใช้เขียง สำหรับไม้กลุ่มนี้นะครับผมแนะนำเลยมันมีอย่างเยอะ ให้ทาน้ำมันก่อนนะครับ จะเป็นน้ำมันพืชก็ได้ครับ นะน้ำมันเครื่องน้ำมันอะไรเนี่ย ทาไว้เลยนะครับ อย่างน้อยก็ป้องกันในระดับหนึ่ง นะครับที่จะไม่ติดยางเหนียว นะครับถ้าติดยางเหนียวแล้วก็ดึงไม่ไปเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยแบบนี้ครับผมจัดการทาน้ำมันเลยทุกรอบนะครับก่อนเลื่อย นะครับเดี๋ยวผมจะมาเขียงแรกผมคัดไว้แล้วนะครับคัดกิ่งไว้ นะก็จะ มาเขียงหลอก เขียงเผื่อนะครับ ก็คงประมาณนี้เดี๋ยวมาเก็บหน้าเขียงทีหลังนะครับ รอให้ได้นิดนึงก่อน นะครับ จะเลื่อยง่ายอยู่ อันนี้เป็นเลื่อย เลื่อยทั่วไปนะขายที่ไทยพัสดุครับ อุ้ย โดนนิดนึง ครับ ตอนนี้ก็สวยทีเดียว นะโคนผายได้สะโพกสวยนะครับแล้วก็ผมเขียงเผื่อไว้นิดนึง นะครับก็ตั้งลำขึ้นไปก็จะเก็บรักษาแผลนี้นะครับ แผลตรงนี้ถ้าเขามาปิดเนี่ย เลี้ยงไปปิดได้นี่ตั้งยอดนะครับอันนี้เป็นกิ่งสองเดี๋ยวบิดนะครับเดี๋ยวบิดต่อไป ผมดูตาแล้วนะครับ อันนี้ขึ้นหลังนะฮะกิ่ง อันนี้ผมเขียงเผื่อนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นหลังขึ้นหลังก่อนน่าจะได้อยู่ นะครับ ข้อสำคัญเราบิดตาให้แนวนอนนะฮะไม่ให้เป็นกระโดงขึ้นแบบนี้ ให้มันบิดลงไปในแนวนอนไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยว่ากัน นะครับตรงนี้ ปิดตานี้ก่อนนะครับ ประคองไว้ สับหน้าขึ้นตรงนี้นะครับ จะบิดตะแคงไว้ก่อนเลยนะครับให้ตะแคงตาไว้ นะตาตะแคงข้างไว้นะครับจะทำให้ง่าย โอเคเรียบร้อยครับ อันนี้ก็เหมือนกันบิดมาหลังนิดนึง นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการ เขียงตอคัดกิ่งนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ไม้ต้องขอบคุณนะครับคุณมดเลยนะฮะที่มอบไม้มาให้ฝึกหัดนะลองดู นะครับสร้างงานไปด้วยกัน ต้นนี้สูงก็น่าจะอยู่ประมาณเมตรแหละครับ นะถ้าสร้างเสร็จนะครับไม่รู้ว่าจะจบไหมนะครับต้องดูอายุด้วย คนสร้างอายุคนสร้างนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านสร้างงานไปด้วยกันผมเองนะฮะไปศึกษากลเม็ดเคล็ดลับจาก สวนต่างๆนะโดยเฉพาะบอนไซบ้านมดตอนนี้นะครับ ก็สร้างงานไปด้วยกันนะครับผมเองก็ไปเรียนรู้จากน้องเขา นะครับก็พยายามที่จะถ่ายทอด นะออกไปยังกับ แฟนคลับนะ FC ทุกท่านทั่วประเทศเลยนะตอนนี้ก็ถือว่าพวกเราสร้างงานไปด้วยกันกันแล้วกันนะครับพบกันใหม่ครับในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ